ไว้ครูขอถ่ายรูป ตอนนักเรียนยก เพราะว่าเดี๋ยวพอสแกนแล้วมันจะ ไม่เห็น นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการจำแนกสัตว์นะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังนักเรียนดูบนกระดาษนะคะวันนี้ครูเอาภาพสัตว์มีกระดูกสันหลังมาให้นักเรียนดูนะคะมีอะไรบ้างเอ่ย
เสือ
เสือ
เต่าแพนด้า
เต่า อันนี้รู้จักไหม ซาลามันเดอร์ อันนี้อะไร
เป็ดนก ปลา กบปลากระเบนกิ้งก่า
อุ้ยรู้จักปลากระเบนด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยนะคะมีกระดูกอยู่ภายใน สัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนี้เนี่ย มันมีลักษณะที่เหมือน หรือแตกต่างกัน แน่นอนมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ก็จริงแต่ไม่ใช่ทุกตัวจะมีความเหมือนกันนะคะแต่ละตัวจะมีทั้งโครงสร้างภายนอกและภายในที่มีความแตกต่างกัน มาดูอย่างเช่น เต่ากับเสือนะคะเต่ากับเสือมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างถ้าดูจากภายนอก
เต่าจะมีครีบครับ
เต่ามีตัวนี้
ครีบ
ไว้ทำอะไรครีบ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำส่วนเสือมีไหม
ไม่มี
แล้วเสือเคลื่อนที่โดยใช้อะไร
ขา
ใช้ขาใช้เท้า มีอะไรอีกที่เต่ากับเสือมีความแตกต่างกันเสือมีกระดองไหมคะ
ไม่
ไม่มีแต่เต่าเป็นไงมีกระดอง
เต่าเป็นสัตว์กินเนื้อ
เสือกับเต่ากิน อาหารไม่เหมือนกันด้วย
เต่าไม่มีหนวดแต่เต่าอยู่ในน้ำ
โอเคอีกอันนึงเต่าเลี้ยงลูกด้วยนมไหมคะ ไม่แต่เสือเป็นยังไง
เลี้ยง
เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอันนี้คือความแตกต่างกันของสัตว์มีกระดูกสันหลังด้วยความแตกต่างกันนี้เองนะคะเขาจึงมีการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลัง เป็น5กลุ่มด้วยกันนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะศึกษาดู ลักษณะของสัตว์มีกระดูกสันหลังแต่ละกลุ่มว่ามี ข้อบ่งชี้หรือมีลักษณะอย่างไรบ้างในแต่ละกลุ่มนะคะสัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็น5กลุ่มในหน้า39มีกลุ่มอะไรบ้างไหนลอง เอาใหม่กลุ่มที่1คือ กลุ่มที่2กลุ่มที่3อะไรนะ เลื้อยคลานและ
กลุ่มนก
5
เลี้ยงลูกด้วยนม
เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะกลุ่มนกหรือกลุ่มสัตว์ปีกนะคะอันเดียวกันนะทีนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะศึกษาตั้งแต่หน้า 41 ถึง 45 นะคะดูความแตกต่างของ ลักษณะสำคัญของสัตว์แต่ละกลุ่มแล้วลองทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 51 นะคะตอบคำถามลงไป ศึกษาดูซิเดี๋ยวครูจะถามเป็นรายบุคคลนะคะ กลุ่มปลา ปลาหายใจ อวัยวะที่ใช้หายใจใช้อวัยวะอะไร
เหงือก
เหงือกใช่ไหม ตอบคำถามลงไปใน 51 ศึกษาพร้อมกับทำแบบฝึกหัดนะคะ นอกจากคุณกาฟิลมีใครยังไม่เสร็จอีกไหม หน้านี้ ระหว่างรอนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันเดี๋ยวเรามาดูแต่ละกลุ่มเลยนะคะกลุ่มที่ 1 กลุ่ม ปลา กลุ่มปลา การเคลื่อนที่ของปลาใช้อวัยวะใดในการเคลื่อนที่คะ ครีบกล้ามเนื้อข้างลำตัวและหางครีบเนี่ยจะช่วยโบกพัดให้ปลาเคลื่อนที่ได้และหางจะช่วยโบกพัดเช่นกัน แล้วก็ช่วยในการทรงตัวทำให้ปลาสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถ้าเกิดมีใครไปตัดครีบของปลานะคะปลาก็จะลอยแบบไม่ควบคุมทิศทางไม่ได้นะคะต่อไปปลาอวัยวะในการแลกเปลี่ยนแก๊สของปลาคืออะไรคะที่เรียนตอบมา ก็คือปอดไหมเหงือกนะคะใช้เหงือกนะคะในการแลกเปลี่ยนแก๊สอุณหภูมิในร่างกายของปลาเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมหรืออุณหภูมิคงที่
เปลี่ยนไปตามแวดล้อม
เปลี่ยนไปตา อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม การที่อุณหภูมิร่างกายของปลามีการเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม เราจะเรียกว่าปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ ตามที่นักเรียนตอบมานะคะ สัตว์เลือดเย็นกับสัตว์เลือดอุ่นนักเรียนเคยได้ยินใช่ไหม เคยได้ยิน ความหมายก็คือสัตว์เลือดเย็นอุณหภูมิร่างกายจะไม่คงที่เลย จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม ส่วนสัตว์เลือดอุ่นก็คืออุณหภูมิร่างกายจะมีความคงที่ อย่างเช่นมนุษย์เรา อุณหภูมิของร่างกายมนุษย์จะคงที่นะคะ ไม่ว่าอากาศจะหนาวจะร้อนจะเย็น อุณหภูมิจะคงที่อยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อไปที่อยู่อาศัยของปลาจะอยู่ที่ไหนคะ
น้ำ
จะอยู่ในแหล่งน้ำนะคะ ไม่สามารถขึ้นมาอยู่บนบกได้ ถ้าอยู่บนบกปลาจะเป็นยังไงทันที ตายนะคะ
ใช้ชีวิต
เสียชีวิตนั่นเอง ไปดูกลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่2 กลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบก หรือที่เรารู้จักในชื่อสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในแต่ละช่วงวัยจะแตกต่างกัน ในช่วงตัวอ่อน อวัยวะในการเคลื่อนที่จะใช้อะไรคะ หางแล้วก็ครีบคล้ายๆกับปลาเลยนะคะ ที่เราเรียกมันว่าลูกอ๊อดนั่นเองนะคะ พวกลูกของกบตัวอ่อนของกบนะคะ พอโตเต็มวัย อวัยวะในการเคลื่อนที่ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี้จะใช้อะไรคะ
ขา
ขาและเท้านั่นเองนะคะ การหายใจก็มี2ช่วงวัยเหมือนกันนะคะ ตอนที่เป็นตัวอ่อนอวัยวะที่ใช้หายใจของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกคืออะไรคะ
เอือก
เหงือกเหมือนปลาเลย เพราะว่ามันอยู่ในน้ำนั่นเอง พอโตเต็มวัยอวัยวะก็จะใช้อะไรแล้ว
ปอด
ปอดนะคะ นอกจากปอดมีอะไรอีก ที่ศึกษาถูกต้องนะคะ มีผิวหนังนะคะ ผิวหนังที่เปียกชื้นตลอดเวลาจะใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ด้วยนะคะ อุณหภูมิร่างกายของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเป็นยังไงคะ ไม่คงที่เหมือนกับปลาเลย อุณหภูมิบริเวณนั้น อุณหภูมิสูง ร่างกายก็จะเปลี่ยนสูงไปด้วย อุณหภูมิเย็นร่างกายก็จะเย็นไปด้วย เป็นไปตามสิ่งแวดล้อมนะคะ เราเรียกมันว่ากลุ่มสัตว์เลือดเย็นนะคะ อาศัยอยู่ที่ไหนบ้างพวกกลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบก
ในน้ำและบนบก
ในน้ำและบนบก อยู่ในน้ำก็ได้
ที่เปียกชื้น
อยู่บนบกก็ได้นะคะ โอเค ต่อไปกลุ่มที่3นะคะ กลุ่มที่3ก็คือ สัตว์เลื้อยคลานนะคะ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานเนี่ย อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ก็คืออะไรคะ
ขา
ขา มีอีกไหม กล้ามเนื้อข้างลำตัว อะไรที่ใช้กล้ามเนื้อ ข้างลำตัวอย่างเช่นอะไรคะ งูถูกต้องเก่งมากนะคะ งูไม่มีขาใช่ไหมคะ แต่มันสามารถเคลื่อนที่ได้โดยการใช้กล้ามเนื้อข้างลำตัวบิดไปบิดมาทำให้เคลื่อนที่ได้เราเรียกการเคลื่อนที่ของงูว่าการเลื้อย กิ้งก่ามีขานี่ใช่ไหมกิ้งก่าใช้ขาในการเคลื่อนที่นะคะ ต่อไป สัตว์เลื้อยคลานอวัยวะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สคืออะไรนะ ปอดนะคะ เหมือนมนุษย์เลยนะคะ ใช้ปอดนะคะ อุณหภูมิร่างกายเป็นยังไงคะ กลุ่มสัตว์เลือดอุ่นหรือสัตว์เลือดเย็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย สัตว์เลือดเย็นนะคะ สัตว์เลือดเย็น ต่อไปที่อยู่อาศัยจะอยู่ที่ไหน บนบกแล้วก็อยู่ในป่านะคะ อันนี้คือสัตว์เลื้อยคลานนักเรียนสังเกตดูสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะมีความคล้ายคลึงกัน บางคนสับสนนะคะว่าเอ้ยอันนี้สัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำดูไม่ออกนะคะครูมีวิธีสังเกตนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกับสัตว์เลื้อยคลานจะมีความแตกต่างกัน
สัตว์เลือด ครึ่งบกครึ่งน้ำจะไม่มีเกล็ด
ครึ่งบกครึ่งน้ำจะไม่มีเกล็ดแข็ง
แต่สัตว์เลื้อยคลานมีเกล็ด
ถูกต้องสัตว์เลื้อยคลานจะมีเกล็ดขอให้นักเรียนช่วยยกตัวอย่างสัตว์เลื้อยคลานให้ครูฟังหน่อยได้ไหมอย่างเช่นอะไรบ้าง
จระเข้
จระเข้ อะไรนะคะ เต่าถูกต้อง
จิ้งจก
งู กิ้งก่า กิ้งกือ
ไม่มีกระดูกสันหลัง
เพื่อนพูดแล้วก็ไหนลองถามหน่อย กิ้งกือเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังไหม
ไม่
กิ้งกืออยู่อีกกลุ่มหนึ่งไปเลยนะคะ เพราะกิ้งกือไม่มีกระดูกสันหลัง
แล้วเราหยิบกิ้งกือแล้วมันตายอ่ะ
แล้วกลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีเกล็ด ไม่มีเกล็ดแล้วก็ผิวหนังจะเปียกชื้นตลอดเวลา ตัวอย่างสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเช่นอะไรบ้าง
กบ
กบ
เขียด
เขียด อึ่งอ่าง กิ้งกืออีกแล้ว
จงโคก
จงโคร่งถูกต้องนะคะ หน้าตาคล้ายๆคางคกเลยนะคะ อันนี้คือผ่านไปแล้ว3กลุ่ม ไปดูกลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มนก นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม เป็นสัตว์เลือดเย็นไปแล้ว 3 กลุ่ม ที่เหลือเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่นทั้งหมดนะคะ ได้แก่นก สัตว์กลุ่มนก หรือสัตว์ปีกนะคะ หายใจออกเคลื่อนที่โดยใช้อะไรนะกลุ่มนก ปีก ขา บินได้และก็เดินได้วิ่งได้ด้วย หายใจโดยใช้ปอดนะคะ อุณหภูมิร่างกายเป็นยังไงคงที่หรือเรียกว่าสัตว์เลือดอุ่นนั่นเองนะคะ อาศัยอยู่ที่ไหนคะ ในน้ำไหม
บนบก
บนบกในป่า
และบนฟ้า
ก็มีการเคลื่อนที่หาอาหารเดินทางโดยใช้ทางอากาศด้วยนะ
อยู่บนต้นไม้
เดินทั้งอากาศและบนพื้นดินนะคะ กลุ่มนกเนี่ยมีขนไหมคะนักเรียน
มี
มีขน
มีคนเป็นแผล
มีลักษณะขนที่ขนเป็นแผง เคยเห็นขนนกไหมคล้ายๆใบไม้เป็นแผงเลย ต่อไปกลุ่มสุดท้ายเราอยู่กลุ่มนี้เองนะคะ นั่นคือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ
นม
หายใจโดยใช้
ปอด
เคลื่อนที่โดย
เดินไม่ใช่ขา
ขาและเท้านะคะ มีกี่ขานะ
สี่
สำหรับมนุษย์มี2สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมี
สี่
มากกว่าเหมือนนอกจากมนุษย์ก็จะเป็นพวกม้าวัวควาย
ลิง
ลิง โลมา
ฮิปโปเสือ
ฮิปโป เสือ
ยีราฟเอ้ย
แมว
สิงโต
ยีราฟ สิงโต สุนัข นี่คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดเลย วาฬใช่ไหม
ใช่
วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่วาฬอาศัยอยู่ที่ไหน
น้ำวานจะโยนลงมา
ในน้ำนะคะ การหายใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือหายใจโดยใช้
ปอด
หายใจหรือแลกเปลี่ยนก๊าซโดยปอดนะคะ อุณหภูมิร่างกายคงที่นะคะ
คงที่ หรือสารเลือดอื่น
เป็นสัตว์เลือดอุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้คือ มันจะมีความยุ่ง มันมีความยากและซับซ้อนมากนะคะ นักเรียนจะต้องศึกษาทำความเข้าใจและทำแบบฝึกหัดถึงจะจำได้ อ่านเฉยๆไม่ลงมือทำแบบฝึกหัด นักเรียนก็จะจำไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อน เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะขอ ทดสอบความเข้าใจ โดยครูจะมีเกมให้นักเรียนนะคะ ลองเล่นนะคะ อันนี้ชื่อว่าเกม Clicker นะคะClicker
เย้
ตัวนี้นะคะ จะ รู้ผลคำตอบของนักเรียนแบบ รู้ทันทีเลยนะคะ เช็คผลคำตอบของนักเรียนได้ทันที รู้ว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ครูควรจะ สอนต่อหรือควรจะทบทวนใหม่ โดยนักเรียนจะมีเครื่องมือนะคะ ก็คือตัวนี้เปรียบเสมือน QR code นะคะนักเรียนไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะคะ ใช้ตัวนี้ในการบอกคำตอบครู ครูจะสแกนคำตอบนักเรียนและจะรู้เลยนะคะว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่าไปทดสอบ ความรู้ก่อน
เริ่มมาแล้ว
วิธีการนะคะให้นักเรียนเลือก อ่านโจทย์แล้วเลือกคำตอบ A B C หรือ D นะคะ ถ้านักเรียนเลือกคำตอบไหนให้นักเรียนชู อักษรนั้นขึ้นฟ้า ถ้าเลือก A ก็ให้ชู A ขึ้นด้านบน เดี๋ยวครูจะทำการสแกนแล้วก็จะรู้ผลทันที โอเคเดี๋ยวครูเปิด แป๊บนึงนะ
ครูพี่เจมีขายครับ ครูเอาเนี่ยครู
เอามาแล้ว
หมูปิ้งแต่เลี้ยงลูกด้วยนม
เดี๋ยวครูเปิดโจทย์ก่อน
โอ้หมูปิ้งอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อ่ะ
เขาไม่เหมือนน้ำได้
ภาพต่อไปนี้จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดถ้าพร้อมแล้วยกคำตอบค่ะ
ครูทำไมจะได้หมูปิ้งอยู่แล้วครู
ก็ยังตอบหมูปิ้งไง พร้อมยัง ใครยังชื่อไม่ขึ้น คนสุดท้ายไม่มาโอเคครูกดแล้วนะหนึ่ง
นัทเดชครับ
นัทเดชชูยืนดิยืนได้ เริ่มหนึ่ง
นิ้วมันไปโดนเนี่ย
นิ้วกับฟิวเข้าไปเข้าแล้วมาแล้ว นักเรียนพยายามอย่าให้นิ้วเข้าไป เฉลยแทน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  เฉลยคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีนักเรียนถูกทั้งหมดเลย12คนนะคะไปข้อต่อไปแสดงว่าเข้าใจ อันนี้คืออีหยังวะ
ตัวอะไรเนี่ย
ไม่บอกภาพสัตว์ต่อไปนี้จัดอยู่ในสัตว์กลุ่มมีกระดูกสันหลังกลุ่มใด กลุ่มอะไรเอ่ย
กูรู้ กูผมรู้ ผมขอมั่วนะครู
หนึ่ง
ดูภาพใหญ่อะ
ไปเร็วฟ้าเพนขึ้นยัง ฟ้าเพนยกขึ้นหน่อย
ขึ้น
หันหน้ามาหาครูฟ้าเพน
เพนิ้วมันไปบางนี่ก็
ฟ้าเพนยกสองมือมันไม่ตรงกระดาษยับ ยกสองมือ
แล้วต่อไปพี่
โอเคฟ้าเพนขึ้นแล้วหนึ่ง สองสาม action
ลูกมันซีหมดเลยวะ
ถูกหมดเลยอ่ะเก่งจังเลย
อะไร
นั่นคืออะไร
เต่า
กบอะไรเล่า อึ่งอ่าง
น่ากลัว
มันคือ อึ่งอ่างนะคะ
โอ้
ไปข้อต่อไป
ครูทำไมอึ่งอ่างน่ากลัวนะครู
หายใจโดยใช้ปอดมีขนเป็นเส้นอะไรเอ่ย
ครูพี่บางเหรอ
แป๊บ
ผมรู้แล้วครู ดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วชู จิรายุงงมากไม่ยกสักทีฟ้าเพนยกให้มันแบบตรงๆอ่ะขึ้นแล้วฟ้าเพนขึ้นแล้ว พร้อมยังใครไม่ขึ้นมีไหมครูกดแล้วนะ
ดูคิดอยู่
1 2 3ปุ้ง
มันมีอยู่คำ
ถูก 9นะคะผิด
โอ้
3 คน
คนเป็นเส้นมีอยู่อันเดียว
ดูซิใครผิด
แล้วก็ไม่โดนนั่นแหละโอ้
อนิรุทธผิดฟ้าเพนผิดหนิง
อ้าวแม่ก็ถูกแล้
เขาผิดนะคะคำที่ถูกก็คือ
แต่เลี้ยงด้วย
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะหายใจด้วยปอดไงขนเป็นเส้นแบบเราไงขนเป็นเส้นเหมือนขนเสือขนแมวขนสุนัขเป็นไงขนเป็นเส้น ไปดูแสดงว่ายังไม่เข้าใจไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเร็ว
โอเครู้แหละ
สัตว์เลือดอุ่นมีขนเป็นแผล อะไรเอ่ยไม่บอกหรอก
จบข้าวค่ะเลี้ยงลูกกินหมด
ไม่บอก
ไม่บอกได้
นายคิดนานมาก
อันนี้มั่วนะเนี่ย หาได้ที่ต้องถูก ใครอะแม็ก
อ้าว
แกก็ตอบ
นายระวังมืออย่าให้มือเข้าไปนายจับข้างๆโอเคนายเข้ามาแล้วพร้อมยัง3 4 action ถูกหมดเลย ทำไมเก่งจังอะ
อยู่แล้ว
ตอบสัตว์ปีกง่ายมากอันนี้ขนเป็นแผงมีคนเดียวที่
บางคนเขาตอบบางคนก็
ขนเป็นแผง
ตาม ใช่ใช่น้องเยอะแต่
ไปข้อสุดท้าย
อ๋ออันนี้ไง
ไม่บอก อะไรเอ่ยรู้ไหม
โอ้ มีอยู่คนเดียว หาบีกับกู
อะไรเอ่ย
แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วยก
กูอ่ะกูถูกแล้ว
3 4 action นายยังไม่คิดยังไม่ออก นายมาแล้วไปเลยปัง
ถูกหมด
ทุ่มมาเลย
เยอะ
ใครที่ถูกควรโดน โอเคถูกหมดเก่งมาก
มันมีอยู่ตัวเดียวหายใจด้วยเหงือกกู
ไปดูสรุปผลสิ
ใช่หายใจด้วยเหงือก
ดู
เราพี่เดียวพิษ
คุณ ข้อที่1เนี่ยผิดตั้ง4คน ใครถูกหมดทุกข้อ คุณ วรเมธถูกครบคุณทรงยศผิดข้อหนึ่ง คุณณัฐเดช ยกบ้างไม่ยกบ้าง คุณชนทิชาผิดหนึ่งผิด2ข้อ เนี่ยเห็นไหมนักเรียนครูจะรู้เลยว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันจะแสดงผล ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ
ลืมอ่านกฎมันต้องอ่านก่อน
อ๋อทรงยศอ่านช้าก็เลยตอบช้าแต่ไม่เป็นไรนะคะอันนี้จะทำให้ครูเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ครูสามารถรู้จากนักเรียนรู้ว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจครูจะได้ขึ้นเนื้อหาต่อไปหรือทบทวนให้นักเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเกมสนุกสนุกสนุกไหมคะ
โล
สนุกนะคะเดี๋ยวครูก็จะนำเกมนี้นะคะมาประยุกต์ใช้กับทุกวิชากับทุกคาบที่ครูสอนเลยเพื่อที่จะได้ดูว่าได้เรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเรียนเสร็จนี่เลย
ครับ
ดูซิเข้าใจไหมครูบอกว่าแล้วเนี่ยยกมือตอบบางคนเขินบางคนอายบางคนอุ้ยคิดไม่ออกแต่ถ้าแบบนี้ใช่ไหมยกได้เลยนะคะวันนี้พอแค่นี้หัวหน้าบอก
ไม่ต้อง นักเรียนเตรียมตัว นักเรียนทำความเคารพ
เก็บหนังสือสายใต้ลิ้นชัก หยิบภาชนะ เอามาส่งครูเดินมาส่งครูตรงนี้ก่อน หยิบภาชนะ หยิบภาชนะแล้วไปลงไปได้เลย ไม่ต้องเข้าแถวข้างหน้านะ เดี๋ยวไม่ทัน พี่เขากินข้าวเสร็จแล้ว ไม่ได้หรอก เธอ ไว้ครูขอถ่ายรูป